ลี่ได้รับบทเป็นมานานะคะ มานาเป็นพญานาคสาวที่คอยปกป้องพระเอก ซึ่งก็คือพี่ออฟนะคะ ก็ฝากผลงานเร็วๆนี้ on air แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ อารมณ์ที่มันมีอยู่อะ ไม่ต้องตะโกนนะ อันนี้ไม่ได้ตะโกนนะ
คุณอยู่ไหนเจน